สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามครับผม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับเนาะสายวัน ที่สิบห้าแล้วสิบห้ามกรา หนาวครับมื้อนี้สองมื้อแล้วครับสิบสี่สิบห้านี่อากาศเย็นเจี๊ยบ ฝนตกมาวัน เย็นวันที่สิบสองเนาะ พอแต่ฝนตกมากก็เริ่มเย็นเจี๊ยบลงมาเลยครับมื้อนี้เช้านี่หนาวมื้อนี้ตอนนี้สายเติมแล้วครับเก้าโมงกว่าแล้ว กรีดยางครับผม กรีดยางเหมือนเดิม มื้อนี้ก็สิแล้วซาแดงหน่อยครับ กรีดแต่เช้ายันสายแล้ว อะเหนียว มีดสองครับ หวานมีดแรกเนาะ วันนี้มาส่องกันมีดสองครับ บรรยากาศโล่งๆใช่ไหมครับใบยางเริ่มร่วงร่วงแล้วครับแต่ว่าบ่ทันเหมิดเนาะแดง มันแดงแล้ว แดงเหมือนไม่มีเปิ้ลเลย หนาตั้มแล้วครับนั่งกรีด นั่งมั่งก้มมั่งแล้วแต่ เก็บสถานการณ์นะครับ ถ้าเรานั่ง ลุกๆนั่งๆบ่อยๆมันก็ปวดขาแล้วครับ ก้มก็ปวดหลังเนาะ <laughs> สลับกันเอาครับ ว่าเสลนายาง ต้นน้อยครับยางเล็ก อายุเท่าเขาแต่ทำไมเจ้าไม่โตเท่าเขา แดดมาแรงแล้ว คงไม่เต็มหรอกมั้ง <laughs> จิกไว้ครับ ซอยครับ ซอยบางๆ กรีดยางใสๆ จิกตรงหัวนี่ครับ แล้วมาตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ ไปต่อครับ ยางหน้าหนาวนี่จะไหลนานเลยครับผม เห็นว่าเนี่ยมันไหลนานแล้วมันลมเนี่ย มันจะทำให้เกิดเส้นอย่างนี้แหละครับ ถ้าลมแรงมันจะแกว่ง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 ยางก็จะบ่ลงถ้วยแล้วครับผม เห็นนี่บ่พี่น้องมันคือบ่ลงถ้วย นี่ จะถึงลิ้นอยู่แล้วนะ เห็นไหม มันก็ปูดขึ้นมาตรงข้างลิ้นอยู่เลย ไม่ได้เอาแนวแกอย่างว่า สีลงตัวอยู่แล้วก็บ่ลงปูดออกข้างๆอยู่ ทำไมไม่ลงครัวก็ไม่รู้ บ่ดึงเส้นหรอกครับวันนี้มันเหนียว ยางมีดสองมันจะเหนียวเนาะเส้นมันจะเหนียวแล้วก็จะบ่ดึงครับติดมือ ติดถุงมือ ข้าวโพดหักเสร็จแล้วครับ ข้าวโพดตา ตาส่วนข้างๆกันนี่แหละ หักเสร็จแล้วได้กี่ถุงไม่รู้ เริ่มแรงจัดแล้วครับผมแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีฝนมาอยู่เนาะ เริ่มสิแรงแล้ว ฝนงวดสุดท้ายแล้วมั้งลงฤดูมา แรงๆสิกะอากาศก็แห้งครับ ใบยางเริ่มแห้ง ใบยางหล่นเต็มพื้นแล้วครับระวัง แต่ฟืนแต่ไฟล่ะครับมันสิไหม้ปลายยาง ระวังฟืนไฟ อ่ะให้น้องตัวสุดท้ายแล้วครับ อืม แปลวไปถึงมืออีกโอเคครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม กรีดแล้วสายได้ยังนะครับสายแล้วเก่าโมงกว่าแหละ กรีดจะดึกหมดแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้กับพี่น้องที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามครับผม ชีวิตชีวิตชาวสวนเนาะ กลางคืนก็กรีดยางกลางวันก็กรีดยางครับกลางคืนกลางวันก็หยอดกดอีก เสร็จจากหยอดกดจากหน้ากะเออจาก เวลาที่เฮาพักยางก็เป็นหน้าแล้วครับผมช่วงนี้ก็ข้าวโพดกำลังเกิดแล้วครับกำลังงามแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปใส่ปุ๋ยข้าวโพดแล้วครับ อะไรคลิปนี้ไล่พี่น้องแล้วครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับผม